ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล ตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ 2025 ราชันชุดขาวส่งคนเจรจาคว้าตัวมัสตันตูโอโน ตัวแทนของเรอัลมาดริดเดินทางไปที่บูโนสไอเรสเพื่อพยายามเจรจาปิดดีลคว้าตัวฟรานสโกมัสตันตูโอโนกองกลางดาวรุ่งของลิเวอร์เพลทโดยการเจรจาคว้าตัวมัสตันตูโอโนไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะก่อนหน้านี้ปารีสแซงต์แชร์กแมงถูกยกเป็นตัวเต็งจะคว้านักเตะแต่มาดริดจะพยายามปิดดีลให้เรียบร้อยภายในสัปดาห์นี้ ราชันชุดขาวตระหนักดีว่าดาวเตะในวัย 17 ปีอยากย้ายมาอยู่กับพวกเขาและเอเจนต์ของนักเตะก็ชะลอการสัญญากับแปเช่เพื่อรอให้มาดริดเข้ามาเจรจาโดยทีมดังจากแดนกระทิงดุหวังจะได้ตัวมัสตันตูโอโนมาร่วมทีมทันทีเพื่อที่พวกเขาจะใช้งานได้ทันเวลาในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกที่จะเริ่มขึ้นในช่วงกลางเดือนนี้โดยมาดริดอยู่ในช่วงของการสร้างทีมขึ้นมาใหม่ภายใต้การคุมทีมของชาบีอาลอนโซเฮดโค้ชคนใหม่ของทีมและพวกเขาก็เซ็นนักเตะมาเสริมทัพแล้วเช่นดีนฮาวเซนกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนโดยความเป็นไปได้ที่พวกเขาจะได้ตัวมัสตันตูโอโนมาร่วมทีมก่อนศึกชิงแชมป์สโมสรโลกจะขึ้นอยู่กับว่าสามารถตกลงกับนักเตะได้ไวขนาดไหนแต่ก็ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นอุปสรรคสัญญาของแข้งชาวเจนไตกับลิเวอร์เพลทยาวจนถึงปี 2026 และยังมีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาจำนวน 45 ล้านยูโรระบุเอาไว้ด้วยก่อนหน้านี้มาดริดไม่อยากจะจ่ายเงินตามตัวเลขดังกล่าวเพราะมองว่าสูงเกินไปแต่พวกเขาก็เปลี่ยนใจเมื่อปารีสแซงต์แชร์กแมงเริ่มขยับตัวโดยอลอนโซต้องการมิดฟิลด์มาเสริมทัพเพิ่มเพราะลูก้าโมดริชจะโบกมืออำลาทีมหลังจากจบศึกชิงแชมป์สโมสรโลกและพวกเขาก็ติดตามดูฟอร์มของมาสตันตูโอโนมา 2 ปีแล้วสำหรับมาสตันตูโอโนกำลังมีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมในฤดูกาลปัจจุบันหลังจากออกสตาร์ทไปแล้ว 19 เกมทำไป 7 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ ป็อกบาสนจอยโมนาโกคัมแบ็กขาแข้ง ฟุตแมคคาโต้สื่อกีฬาชื่อดังของแดนมักกะโรนีรายงานข่าวว่าปอพ็อกบากองกลางคนดังที่ว่างงานอยู่เสนอตัวลงสนามให้กับ AS โมนาโกในฤดูกาล 2025-2026 มิดฟิลด์น้ำหอมพ้นโทษแบนจากการไม่ผ่านการตรวจโดปตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาและกำลังมองหาออปชั่นในการค้าแข้งของตัวเองโดยรายงานอ้างว่าป็อกบาเสนอตัวให้กับโมนาโกที่กำลังมองหาการเสริมแดนกลางในเวลานี้และสโมสรก็สนใจตอบรับข้อเสนอของเขาเช่นกันสำหรับป็อกบาเองตกเป็นข่าวกับโอลิมปิกมาร์เซยก่อนหน้านี้อย่างไรก็ดีดูเหมือนว่าค่าเหนื่อยของเขาสูงเกินไปและโมนาโกน่าจะเป็นออปชั่นที่เป็นความจริงได้มากกว่าทั้งนี้อดีตกองกลางแชมป์โลกกำลังรอคอยข้อเสนอต่างๆโดยมีหลายสโมสรในยุโรปและอเมริกาแสดงความสนใจในตัวเขาในช่วงเวลาที่ผ่านมา หรือหึงสิงห์บลูส์เชลซีร่วมวงสนคว้าคูดูสด้วย ไซมอนโจนส์ผู้สื่อข่าวจากเดลิเมลระบุว่าเชลซีเป็นหนึ่งในหลายๆสโมสรที่กำลังพยายามคว้าตัวโมฮัมเหม็ดคูดูสมาจากขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดโดยคูดูสมีค่าฉีกสัญญา 85 ล้านปอนด์สำหรับทีมจากพรีเมียร์ลีกโดยจะมีผลในช่วง 10 วันแรกของเดือนกรกฎาคม สิงห์บลูส์ยังคงให้ความสนใจในตัวเจมี่กิตเทนส์จากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ฮูโกเอกิติเก้จากแฟรงก์เฟิร์ตและโจอาเปโดรจากไบรตันโดยคาดว่าจะมีการยื่นข้อเสนอในการดึงกิตเทนส์ภายในสัปดาห์นี้ สำหรับแข้งทีมชาติกาน่าซึ่งย้ายจากอาแจ็กซ์มาอยู่กับทีมขุนค้อนด้วยค่าตัว 38 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ปี 2023 ก่อนจะสร้างชื่อให้กับตัวเองจนกลายเป็นตัวหลักให้กับทีมได้อย่างรวดเร็วโดยนอกเหนือจากเชลซีแล้วอาร์เซนอลลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ตกเป็นข่าวให้ความสนใจเช่นเดียวกันนอกจากนั้นยังมีทีมนอกพรีเมียร์ลีกอย่างปีศาจแดงดำเอซีมิลานและตราหมีแอตเลติโกมาดริดที่ติดตามดูฟอร์มของนักเตะเช่นเดียวกัน จับตาเอซีมิลานเตรียมปิดดีลสอยลูก้าโมดริช เอซีมิลานยักษ์ใหญ่จากศึกเวทีกัลโช่เซเรียอาอิตาลีหวังปิดดีลคว้าตัวลูก้าโมดริชยอดกองกลางประสบการณ์สูงชาวโครแอตที่กำลังจะหมดสัญญากับเรอัลมาดริดให้ได้ตามรายงานข่าวจากจานลุยก้าดิมาซิโอผู้สื่อข่าวลูกหนังแดนมักกะโรนีแห่งสกายอิตาเลียดาวเตะวัย 39 ปีกำลังจะกลายเป็นแข้งฟรีเอเจนต์เมื่อหมดสัญญากับเรอัลมาดริดในช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้และล่าสุดดิมาซิโอระบุว่าปีศาจแดงดำต้องการปิดดีลให้ได้ภายในสัปดาห์นี้หลังได้รับไฟเขียวจากตัวนักเตะเรียบร้อยทางนี้โมดริชซึ่งอยู่ค้าแข้งกับราชาชุดขาวยาวนานถึง 13 ปีติดตามเชียร์เอซีมิลานมาตั้งแต่เด็กเนื่องจากมีสโบนิเมียโบบันตำนานจอมทัพตราหมากลุกซึ่งเล่นให้กับมิลานช่วงปี 1991 ถึง 2001 เป็นไอดอล ผีแดงเปิดฉากถกคว้าโยเคเลสหลังพลาดได้ดีแลบ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมรองแชมป์ยูโรปาลีกฤดูกาลล่าสุดได้ทำการติดต่ออย่างไม่เป็นทางการเกี่ยวกับข้อตกลงในการคว้าตัววิกตอร์โยเคเรสกองหน้าของสปอร์ติ้งลิสบอนมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ตามการรายงานจากกิฟมีสปอร์ตโดยรายงานระบุว่านักเตะทีมชาติสวีเดนรายนี้เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของรูเบนอะโมริมในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าช่วงหน้าร้อนนี้โดยขึ้นแท่นมาแทนเลียมดีแลบที่ตอบตกลงย้ายไปร่วมทีมเชลซีเรียบร้อยนอกจากนี้รายงานยังระบุเสริมว่าหากต้องการให้ย้ายทีมสำหรับวิกตอร์โยเคเรสซึ่งมีรายงานว่าค่าตัวของดาวยิงรายนี้น่าจะอยู่ที่ราวๆ 60 ล้านปอนด์สำหรับแมนยูเองต้องการขายแข้งค่าเหนื่อยแพงของพวกเขาออกไปจากทีมอย่างน้อยหนึ่งรายและเชื่อว่ารูเบนอะโมริมมุ่งมั่นจะคว้าอดีตกองหน้าตัวเป้าที่เป็นศิษย์เก่ารายนี้มาร่วมทีมให้ได้ สำหรับโยเคเลสมีทักษะการทำประตูที่ยอดเยี่ยม ซึ่งแมนยูกำลังต้องการเรื่องนี้เป็นอย่างมากสำหรับฤดูกาลหน้า โดยการที่เขารู้จักอโมริมเป็นอย่างดี และเคยร่วมงานกับผู้จัดการทีมที่สปอร์ติ้งลิสบอนถือเป็นโบนัสเพิ่มเติม และผู้จัดการทีมยูไนเต็ดน่าจะรู้วิธีดึงเอาสิ่งที่ดีที่สุด ออกมาจากตัวดาวยิงรายนี้ได้ อย่างไรก็ตามการไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้า อาจทำให้การโน้มน้าวใจผู้เล่นให้ย้ายมาร่วมทีมเป็นเรื่องยาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทีมอย่างอาร์เซนอลก็ยังคงให้ความสนใจในตัวโยเคเลสอยู่ หากคอบอลชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม